บ่ได้เลย
น้อง สำนักตรงนั้นมันโรแมนติกมากแล้วสระว่ายน้ำมันใหญ่มากศิษย์น้อง
อ่า
ขอบคุณค่ะ พวกเจ้าเจอดีแน่ๆศิษย์น้อง
แล้วก็ แล้วก็ก่อนไป
มันมีโต๊ะสนุกมีอะไรให้เล่นด้วยกิจกรรมเยอะมาก
สัปดาห์หนึ่งต้องโซ่ชุดว่ายน้ำก่อน
แล้วมันเป็น private ส่วนตัวแต่ละหลัง
อืม
เราจำได้ว่าเห็นไหมไปอมเคยไลฟ์สดแล้วขนาดหลังหน่อยได้ไปอมยูน่ะ PU EP 2วันไหนคะ วันเกิดบอสพีค่ะ ต่อไปมันจะมีงาน PU ที่เขาจ้างมาเราจะต้องไปรับผิดชอบงานก่อน EP 2นี่เทียบใส่กาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่ได้ไหม อาจจะเกิดขึ้นที่กาแฟอุ้มรักไม่ต้องซื้อบัตร จะไล่ให้ดูแต่จิ้มกาแฟพอ อย่าเขาเห็นอย่างนะ EP 2อย่าง เขาเห็นอย่างเขา หวานกันมันว่าคอยสิบอกเลยพี่ๆกับยุกี้เอาหนาออกจากกันให้มันจู้กันอยู่ตลอดเวลาเลยเอาวะ เอาวะ แลกแก้วแล้วก็ <laughs> จิ้มตะกร้าสัก เอาสัก 2,000 บ้าน
โอ้โห
ไม่ให้เอาปากออกจากกัน
ว้า
แลกแค้วกันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
ว่าไปทั่วว่าไปทั่ว
จบ
ฟ้า
แต่บแลกด้วยตะกร้าเพราะมันเป็นรักเฮ็ดหรอวะจบ พ่อเดาเขาสิหรอก
บ่ได้บ่ได้
พ่อซ้ำเดาเดาสวดจะสิหรอ สุดยอดมากเอา คุณจะเริ่มไป จิ้มปลาร้าไหทองคำ กากหมูยายแอน ลิปไฮชบา ชาบูยังไงก็ เห็นนี่มันพูดอ่ะ อย่าลืมเด้อไหลพี่ยั่ว เริ่ม 18:30 ถึง สองทุ่มครึ่ง ถ้าเกินนั้นไม่ได้เพราะฉันจะเดินทางสบู่อินดี้เอาโอเค เดี๋ยวว่าเขาแต่งของเอาไปพ่อมาไม่ได้
บ่
หันมาอาบน้ำมา
กลับบ้านนั่น
โอเค คนในร้านอาจจะมาเข้าดูคอนเสิร์ตได้ สรุปงานวันเกิดพี่ๆมีคอนเสิร์ตเดียว โอเคแขกรับเชิญอาจจะหลายเรียนช่วงคอนเสิร์ตเสร็จเนาะแล้วนั่นก็ ให้เขาจัดซีนหวาน มันมีซีนค่ะ ไม่แสดงละครเพราะว่าวันเกิดจะทำ feel คอนเสิร์ตแล้วก็จะมีซีนให้ หมายถ้าเขาทำโชว์พวกเธอจะรับได้เหรอ เกิดเขาโชว์น่ากลัว ดูพี่กับพี่ตุ้มดีกว่าไหม เพราะวันนั้นก็เป็นวันของเราเหมือนกัน เราไม่รู้จะอะไรเราก็แอมแปะวันเกิดเขา ในการขอกันแต่งงานอีกรอบหนึ่ง ยังก็ พอครบรอบยังก็
ครบรอบกำลังเสียตัว
Anniversary เจาะ Anniversary
ตัว
โชว์ แม่นกตายยันกลัว นก แอมแปะให้เนี่ยบอกเจนได้เนี่ย เจาะ Anniversary ของพ่อตุ้มกับแม่อุ้ม21 กันยายนเป๊ะ วันที่เราน่าเจอกันที่ชุมแพ เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นวันที่21 กันยายน เจ้าก็เลยได้ลูกออกมาแมน <laughs> ว้าย พิมพ์อะไรพิมพ์ นั่นล่ะนั่นล่ะลูกพาไปเฮ็ดแหวนคู่มื้อนี่ล่ะ สิสวมตัวอุ้ยอยากอายจ้ะ ผู้ชายสิสวมแหวนในครั้งแรกตั้งแต่เกิดมามีแต่ซื้อใส่เองค่ะไม่ลูกซื้อให้ก็ตัวเองซื้อใส่เองมรดกตกทอดมาจากของชีวิตตัวเอง ผัวไม่เคยสวมแหวนนะเมื่อกี้พ่อตุ้มบอกวันอะไรนะ พี่ชลดถามว่าเมื่อกี้วันอะไร
ฮะ
วันอะไรพี่ชลดถาม
อ๋อ
มันเกิดการอะไรขึ้น
วันเกิดการเสียตัวครับ
อยากเสียตัวจัง เพลงอย่างก่อนเนาะ เพลงบ่ได้เถอะ
เอาเหรอ
เพลงบ่ได้วะ ต่ำตึกเลยแม่นบอกพ่อฮะ แอดมินแหวน แอดมินแหวนนี่กวนแล้วจะต้องได้แต่งตัวคือเขาแล้ว พรุ่งนี้ตะกร้าแตก500,000แม่แอนจัด meeting PU
เอา
แม่แอนก็เดี่ยวร้ายจะสู้
เป็น ฮะ วันนี้แอดมินน้อยหอยสังหายหมดเลยสงสัยไปสิงอยู่ใน account TikTok ที่ส่งให้นั่นเลย เป็นยังเหรอยศระดา
โซโลเซเลียว่าโอ้ที่เป็นยัง
ยศระดาเป็นยัง
มันสัวเช้ากินหน่อยมีคนหมูกี่แคว
ยศระดามัน
กินยังไงมันก็ไม่ป่อง กินอย่างเงี้ย เรามีตัวช่วยคือกาแฟอุ้มรักกินแล้วท้องไม่ป่อง แต่ถ้ากินผู้ชายท้องป่องนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะฝากไว้ให้คิดบ๊ายบาย <laughs>